ครับ
ผมนายปวริศ พุ่มนุ่ม
ผมนายคุ้มเกล้าชินเจียพัฒน์ครับ
ผมนายวงศกร สนธิเมืองครับ
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่องแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ลดความร้อนจากเส้นใยผักตบชวาและชานอ้อยครับ ที่มาและภาพรวมของงานนะครับ เนื่องจากในปัจจุบันนะครับ ผักตบชวามีอยู่เยอะมากเกินไป ซึ่งส่งผลทำให้น้ำเน่าเสีย เนื่องจากน้ำไหลเวียนได้อย่างไม่สะดวก เราจึงได้นำผักตบชวาที่มีอยู่เยอะเกินไปนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการนำมาใช้คู่กับชานอ้อยนะครับ โดยการทำแผ่นไฟเบอร์ลดความร้อน จากผักตบชวาและชานอ้อยนะครับ วัตถุประสงค์ อัตราส่วนที่เหมาะสม ประสิทธิภาพการลดความร้อน สมบัติเชิงกลตามมาตรฐาน ตัวแปรที่ต้องการจะศึกษา ตัวแปรต้น อัตราส่วนของเส้นใยผักตบชวาและชานอ้อย ตัวแปรตามประสิทธิภาพการลดความร้อนและสมบัติเชิงกลของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์จากเส้นใยผักตบชวาและชานอ้อย ตัวแปรควบคุม ปริมาณซีเมนต์ เปอร์แลนด์ประเภทที่ 1 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ความสามารถ ลดต้นทุนได้จากการใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์ซึ่งมาจากวัสดุธรรมชาติ ความสามารถลดปัญหาต่างๆ ซึ่งเกิดจากผักตบชวาได้ ความสามารถในการนำวัสดุที่เหลือใช้มาก่อให้เกิดประโยชน์ได้ แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์สามารถลดความร้อนได้และมีสมบัติเชิงกลตามมาตรฐานครับ วัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบ ผักตบชวา ชานอ้อย ปูนเปอร์แลนด์ประเภทที่ 1 แบบธรรมดา น้ำ ทรายละเอียด
ขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็คือเตรียมเส้นใยผักตบชวา และเส้นใยชานอ้อยนะครับ มารวมกันนะครับ ในอัตราส่วน 0 5 แล้วก็ 10 15 20 ครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็คือเอาเส้นใยผักตบชวาและเส้นใยอ้อยแล้วก็ทรายบวกน้ำบวกปูนนะครับ ในอัตราส่วน2ต่อ2ต่อ1ครับ การทดสอบนะครับ1นะครับ ทดสอบความสามารถในการดูดซึมน้ำของแผ่นซีเมนต์ไฟเบอร์นะครับ ก็คือ เอาแผ่นซีเมนต์ไฟเบอร์นะครับ ไปแช่น้ำเป็นเวลา 24 ชั่วโมงครับ แล้วก็มาดู มวลหลังแช่กับหลังก่อนแช่ครับ การทดสอบหาค่าความคงตัวของแผ่นซีเมนต์นะครับ ก็คือ เอาแผ่นซีเมนต์ไฟเบอร์เนี่ยไปแช่น้ำ 24 ชั่วโมงเหมือนกันครับ แล้วก็เอามาดูที่จุดจุดหนึ่งครับว่ามันมีความหนาเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ ต่อไปคือความหนาแน่นนะครับ ก็คือเอามวลส่วนปริมาตรครับ ต่อไปเป็นการทดสอบความเผาไหม้นะครับ ก็คือเอาแผ่นซีเมนต์ไฟเบอร์เนี่ยมาแช่มาจุดไฟเป็นเวลา 30 วินาทีครับ จากนั้นการลดความร้อนนะครับ ก็คือเอาแผ่นซีเมนต์ไฟเบอร์เนี่ยไปเข้าตู้อบประมาณ1 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นนะครับ มาตั้งไว้ห้องอุณหภูมิห้องปกติครับ เวลา 1 ชั่วโมงเหมือนกันครับ แล้วก็ดูผลการเปลี่ยนแปลงครับ
โดยผลการดำเนินงานนะครับ ผลการทดสอบความสามารถในการดูดซึมของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์จะได้แผนภูมิแท่งดังรูปเลยครับ โดยจากการทดสอบค่าการดูดซึมน้ำเนี่ยนะครับ เราพบว่าสูตร C0 มีค่าการดูดซึมน้ำ 4.82% C5 9.87% C10 13.23% C15 15.23% และ C20 16.97% ครับ ซึ่งค่ามาตรฐานของการดูดซึมน้ำของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ตามมาตรฐาน ASTM C151 เนี่ยต้องอยู่ในช่วง 10-15% ครับ ดังนั้นสูตรที่ได้มาตรฐานก็คือสูตร C10 และ C15 ครับ ต่อไปเป็นผลการทดสอบการหาค่าการพองตัวของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ครับ จากการทดลองพบว่าสูตร C0 มีค่าการพองตัวอยู่ที่ 4.7% C5 มีค่าการพองตัวอยู่ที่ 4.9 ขออภัยครับ C5 มีค่าการพองตัวอยู่ที่ 6.90% C10 7.80% C15 9.10% C20 10.40% ครับ โดยค่ามาตรฐานของการพองตัวตามมาตรฐาน ASTM C151 ต้องอยู่ในช่วงไม่เกิน 8% ครับ ดังนั้นสูตรที่ได้มาตรฐานก็คือสูตร C0 C5 และ C10 ครับ นี่ก็จะเป็นผลการทดสอบค่าความหนาแน่นของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ครับ โดยเราพบว่าสูตร C0 มีความหนาแน่น 1.28 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรครับ C5 1.76 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร C10 1.82 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร C15 1.57 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร และ C20 1.06 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ดังนั้นสูตรที่มีความหนาแน่นมากที่สุดก็คือสูตร C10 ครับ ผลการทดสอบการลดความร้อนของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ครับ และอันนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบการเผาไหม้ของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ครับ จะพบว่าทั้ง 5 สูตรเนี่ยจะไม่ติดไฟทั้ง 5 สูตรเลยครับ จากการทดสอบการติดไฟพบว่าทุกสูตรส่วนผสมไม่มีการติดไฟจึงได้มาตรฐาน และการทดสอบประสิทธิภาพในการลดความร้อนพบว่าสูตร C0 มีการลดความร้อนได้ 65.82% C5 ได้ 68.64% C10 ได้ 71.81% C15 ได้ 76.32% และ C20 ได้ 90.00% ครับ ตามมาตรฐานการลดความร้อนต้องอยู่ในช่วงตั้งแต่ 70% ขึ้นไป ดังนั้นสูตรที่ได้มาตรฐานคือสูตร C10 C15 และ C20 ครับ จากการทดสอบเชิงกลทุกการทดสอบพบว่าสูตรที่เหมาะสมในการใช้เป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์จากเส้นใยผักตบชวาและชานอ้อย พบว่าสูตร C10 หรือสูตรที่มีเส้นใยผสม 10% มีความเหมาะสมในการนำมาขึ้นรูปเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์มากที่สุดครับ กลุ่มของกระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ